คณะกรรมการนะครับถ้าหากลูกโป่งตกครับหักคะแนนแล้วก็เก็บขึ้นให้ด้วยนะครับ นะครับลูกโป่งจะต้องไม่นิ่งนะครับลูกโป่งนิ่งถูกหักคะแนนนะครับลูกโป่งจะต้องไม่นิ่งนะครับลูกโป่งนิ่งถูกหักคะแนนครับและวงจะต้องไม่หยุดนะครับถ้าวงหยุดถูกหักคะแนนอีกนะครับ เอ้า จ้า
ฟังบทเพลงจะตับวันเกิดครับ ไอ้เกิดมันอย่างฟังมันเนาะหมู่เฮา ฟังเนอท่านเจ้าอาวอา ฟังเนอท่านเจ้าอาวอาที่จะยกคำพาจะตา
สามลงเลย
น้องพี่
จ้าเอ้า เอ้า ลูกที่สามลงไปแล้วนะครับลูกที่สามลงไปแล้ว
คนเกิดวันอาทิตย์
หมุนนะครับ วงต้องหมุนด้วยนะครับอย่าลืมหมุนวงด้วยนะครับ
เราความ ฮ้อนไปหน่อยชอบการแต่งตัวใจสตังบ่อย
ลูกโป่งต้องลอยบนอากาศนะครับคณะกรรมการดูด้วยนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับแต่ละวงนะครับ
มันเพียรตามหลัก
ต้องลอยนะครับอาจจะลอยสูงหรือลอยต่ำอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ
ขนาดเป็นไม้
แล้วแต่กลวิธีนะครับลูกที่สี่ลงไปครับ
รับรองแน่
ลูกที่สี่ลงไปแล้วลูกที่สี่ ลูกที่สี่ลงไปแล้ว
เสน่ห์แรงครับมันติด แต่กินตัวนี่หูหนึ่ง วันจันทร์ครับ
หมุนนะครับหมุนด้วย
วันจันทร์อารมณ์
ลูกที่ห้าครับลูกที่ห้าลงไปเลย
ขยันมัน
ลูกที่ห้าลงไปแล้วหมุนด้วยครับหมุนด้วย
อนาคตเขาดีในเรื่องความฮักผิดหวังบ่อยครั้งหากคนจริงจัง บ่มีคำพาบอกไว้
ไปเที่ยวกันไหม ไป ไป ไปกับพี่แล้วสบายที่จะพาเที่ยวครับปั๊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 บ
อืมมาเชิญครับปรบมือด้วยครับปรบมือด้วย
สองสามสี่ นครน่าน นครน่านเรามีดีที่ข้าวหลามแจ้ง ข้าวหลามแจ้งข้าวหลามแจ้งข้าวหลามแจ้ง
โอเคเยี่ยมมากครับเยี่ยมครับนะฮะ ทีนี้
ครับตอนนี้พื้นที่อันตรายนะครับอยากเอาไปอยู่ข้างนอกกันนะครับ พื้นที่อันตรายนะครับผู้อาจจะระเบิดได้ครับตอนนี้จะเคลื่อนย้ายคนเจ็บออกไปอยู่ข้างนอกข้างนอกนอกแล้วเดี๋ยวเขาไปปฐมพยาบาลข้างนอก เอาเข้ามาช่วยเคลื่อนย้ายนะครับ
เออเลือดไหลเต็มตัวแล้วเร็วไอ้โซ่โซ่ ไอ้โน่จะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าอย่าอย่านะครับ
เดี๋ยวครับ
เช็คเขาครับ
สามสิบค่ะ
เขาได้สามสิบ อี เค จี ครับ
อี จี ไซนัส
ซี พี อาร์ ได้ครับ
นี่ทีม จะถึงหมายแล้วค่ะทีมกู้ชีพเชียงรายรับผู้ป่วยรับแจ้งเด็ก
ขาสองข้าง
ไม่เป็นไรครับ
ขาไม่มีบาดแผลไม่หักไม่ผิดรูป
เป็นไรครับ
หายใจบ่ออกเร็ว
อ่าครับก่อนครับ มีมีคลิปเบสเราสองข้างครับคลิปเบสเราสองข้างมีพีคีชิป
นครน่านทีมเอสศูนย์ทีมเอสนครน่าน ผู้บาดเจ็บ สองรายสามรายแบบเสียชีวิตหนึ่งราย
ไปแฮมเลย
โอ้ยพอเป็นจะทักลูกปืนเนาะครับเนาะ
ถ้าพยาบาลเข้ามาแล้วรายงานเคสได้เลย
พยาบาล
ครับผมเป็น หญิงมีครรภ์ ได้เก้าเดือนอายุประมาณที่แปดปี
ครับช่วยเหลือผู้ป่วยคลอดบุตรนะครับ ฉุกเฉินครับ
แต่ลกไม่ออกนะครับ